ก่อนที่เราจะเข้าไปชมก็ฝากญาติโยมทุกคนทุกท่านกดติดตามกันไว้ด้วยนะ วันนี้อาตมาจะพาญาติโยมมาทำความรู้จักกับการหุงสีผึ้ง แต่ก่อนอื่นเราต้องปอกมะพร้าวกันก่อนโยมนะ หามะพร้าวที่เป็นกะทินะ ไม่ว่าจะมะพร้าวอย่างไรก็ตามโยมนะ มะพร้าวต้องมะพร้าวสุกทั้งนั้นนะ เพราะว่าถ้ามะพร้าวดิบมันจะไม่ค่อยมีกะทิเท่าไหร่นี่ ดูลูกมะพร้าวดีๆ โอ้ เดี๋ยวปิดก่อนโยม เดี๋ยวไข่ออก <laughs> ขอเจริญพรญาติโยมเนี่ย เราก็ปอกมะพร้าวโยมนะ ปอกมะพร้าวก่อน ขั้นตอนแรกนี่คือขั้นตอนแรกเลยนะ ต้องเตรียมมะพร้าว หามะพร้าวมา แต่เนี่ยอาตมาเอาประมาณ 20 ลูกนะโยมนะ ก็แคะแซะแงะงัด งัดออก งัดออก สับเข้าไปโยมนะ สับ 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 อากาศอาจจะร้อนนิดนึงโยมดูหน้านะ <laughs> โอ้โห มันก็นี่แหละโยมนะ อะไรที่เราทำได้ด้วยใจนี่มักจะนะ มีความสุขเสมอโยม เหนื่อยกายแต่ไม่เป็นไร อย่าเหนื่อยใจก็พอนะ นี่ก็ปาดปุ๊บให้น้องมันอันนี้ต่อ พอแต่เราแกะมะพร้าวได้มาขูดโยมอ่ะ ขูดต่อไปอีกทีนี้ <laughs> ไม่ใช่แม่เบี้ยนะ นี่พระเบี้ยนะ พอแต่ขูดเสร็จก็เตรียมโยมนี่ หาหม้อ หรือว่าหาภาชนะต่างๆ มาคอยเตรียม แล้วก็เทลงไป อาจจะหนักหน่อยโยมนะ ได้หลายกิโลมากเลยเนี่ย อันนี้คือบางส่วนนะโยมนะ เพราะว่ามันมีสองหม้อนะ <laughs> เยอะมากเลย เทรวมกันไปหม้อใหญ่เลย อันนี้หม้อเบอร์ 40 นะโยมนะ ก็กะทิประมาณ 10 กว่าโลนะ โอ้ หนักมากโยมนะ กะทินี่ประมาณ 10 กว่าโล เพราะว่าใช้มะพร้าวนะ ประมาณ 20 กว่าลูกนะ ก็ผสมไปด้วยนะ อันนี้ก็คือวิธีการทำสีผึ้งแบบโบราณนะ ทำสีผึ้งแบบโบราณขนานแท้เลยนะ บรรพบุรุษ อันนี้ไม่รวบรัดลัดขั้นตอนโยมนะ เอาขั้นตอนทุกขั้นตอนแบบโบราณเลย อันนี้ไม่ค่อยมีใครที่จะสอนกัน ไม่มีใครที่จะทำให้กันดูเท่าไหร่โยมนะ แต่วันนี้หลวงพี่ถือว่าเป็นวิทยาทาน ถ้าหากว่าเราไม่สืบต่อมันก็สาบสูญ นี่ แล้วก็เตรียมน้ำ หาน้ำใสๆ น้ำอะไรก็ได้โยมนะ แต่เป็นน้ำใสๆ เอาไปต้มนะ เราเอาไปต้ม แล้วก็เตรียมเตาเตรียมอะไรให้เรียบร้อย พอแต่เรานะได้เปิดน้ำใส่ พอดูพอปริมาณกับนะหัวกะทิหรือว่ากับมะพร้าวที่เราขูดเอาไว้นะ ก็เตรียมภาชนะ อันนี้หม้อประมาณเบอร์ 36 หรือว่าหม้อเบอร์ 30 ไม่แน่ใจนะ ได้น้ำไปแล้วปุ๊บ มันไม่มีใครช่วยถือโยมนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ ถือเองนะ มือหนึ่งก็ถือกล้อง มือหนึ่งถือโทรศัพท์ด้วย อาจจะทุลักทุเลนะ ทำครั้งนี้นี่ ก็เตรียมไฟเตรียมอะไรให้เรียบร้อย จุดไฟเปิดเตา นี่เตาแก๊ส อันนี้เราจะใช้เตาแก๊สโยมนะ เพื่อที่จะประหยัดเวลา แต่จริงๆ แล้วมันไม่ได้ประหยัดเลยนะ แต่ว่าเราไม่มีถ่านเฉยๆ ถ้าใครมีถ่านก็แนะนำโยม แต่ถ้าจะหมดถ่านเยอะมากเลย ถ้าใช้ถ่านนี่หมดประมาณ 1 ถุงปุ๋ยนะ เตรียมของหมดเยอะมาก นี่ อันนี้เราก็ต้มรอให้น้ำเดือด หาไฟให้พอประมาณโยมนะ นี่คือเราจะเอาน้ำอุ่นๆ นะ เพื่อที่จะเตรียมไปใส่กับมะพร้าวที่เราเตรียมเอาไว้ อันนี้ นี่ตอนนี้เราก็ ได้มะพร้าวมาพอสมควรแล้ว เดี๋ยวเราจะมาคั้นหรือว่ามาบีบกันโยมนะมาบีบ บีบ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 ให้กะทิมันแตกนะให้มันเหลือแต่หัวกะทิจริงๆ นี่ อันนี้ดูเอานะโยมนะนี่ ตอนนี้ น้ำร้อนของเราก็น่าจะเดือดแล้ว ที่เราต้มเอาไว้หาภาชนะหาอะไรมาเอาไว้ให้ดีนะโยมนะ วันนี้แบบไม่ลัดขั้นตอน นี่ก็จะได้นำพาญาติโยมนำมาชม เอาโยมเหนื่อยนะหมดแรงโยมตั้งแต่เช้าเริ่มทำตั้งแต่เวลาเที่ยง นะเริ่มทำตั้งแต่เวลาเที่ยงจนตอนนี้ก็ช่วงเย็นแล้ว ประมาณ 6 นาฬิกาในช่วงตอนเย็น ก็ได้นำพาญาติโยมมาดูขั้นตอนวิธีการทำสีผึ้งแบบโบราณโยมไม่ว่าจะเอาไว้ใช้ในช่วงหน้าหนาวโยมนะหรือว่าเป็นสีผึ้งมหาเสน่ห์เอาไว้ให้คนเฒ่าคนแก่ใช้สมัยก่อนนะคนเฒ่าคนแก่จะชอบหุงเอาไว้เราก็เตรียมรังผึ้งด้วยนะโยมนะสิ่งที่สำคัญเลยมี2อย่างคือ1กะทินะจากมะพร้าว2รังผึ้งที่เราต้มเอาไข่เทียนนะโอ้พูดไทยแล้วมันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่โยมต้องขออภัยด้วยเนอะ หาอันไขผึ้งโยมนะต้องเป็นขี้ผึ้งแท้นะ ขี้ผึ้งแท้จากรังอันนี้อาตมาได้เตรียมมานี่ก็ไปซื้อมาด้วยแล้วก็เป็นสีผึ้งจาก ปราสาทภูมิโปนที่จังหวัดสุรินทร์ที่เราไปเจอมาแล้วก็เอามาต้มเอาน้ำเทียนนะพอต้มเอาน้ำเทียนเสร็จ ต้มเอาน้ำเทียนได้มาพอประมาณเราก็เอามาผสมรวมกันกับที่เราซื้อโยมนะ นี่โอ้พูดอะไรไม่รู้นะ <laughs> อันนี้แหละโยมนะก่อนที่เราอันนี้อะไรก็ตามก็ให้เราได้บูชาคุณครูบาอาจารย์ของเราที่เคยศึกษา ที่เคยเล่าเรียนมานะครูบาอาจารย์ นะทั่วทุกทิศอัญเชิญครูอัญเชิญเทพอัญเชิญอะไรมาก็ตามให้มาช่วยเพื่อที่จะทำให้งานพิธีของเรานั้น ศักดิ์สิทธิ์นะ ทำให้ ของเรานั้นศักดิ์สิทธิ์โยม นี่แหละหลังจากนั้นแล้ว นะ เราก็ ดูกันไปเรื่อยๆโยมสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย นะคือเราต้องมีเวลา อันเวลาและวารีไม่ได้มีไว้คอยใคร ขนาดเรือเมรถไฟมันก็ไปตามเวลาถ้าโอเออืดอาดมักจะพลาดปรารถนาชวดแล้วจะโศกาอนิจจาเราช้าไป เพราะฉะนั้นทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าเราไม่ลงมือทำนะโยมนะ อันนี้คือเป็นการเชิญเทพเทวาลงมาเพื่อที่จะมาร่วมชุมนุมประกอบพิธีกรรมของเรานะเพื่อให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์นะมีฤทธิ์มีเดชที่ใครได้นำไปใช้แล้วให้เกิดผลพลานุภาพ เสน่ห์เมตตามหานิยมโยมนะไม่ว่าจะเป็นการเจรจาการค้าการขายขายของหรืออะไรก็ตามพูดให้คนรัก แต่การที่เราจะทำให้ใครคนหนึ่งนั้นรักนะเอ็นดูเราได้นั้นหนึ่งคือ ต้องมีการพูดเพราะนะไม่ปอกลอกนะรักษาศีลเอาไว้ นี่เรารอตอนนี้น้ำเราก็เดือดมาเต็มทีแล้วโยมนะเดือดมา3 ครั้งแล้วไม่รู้มันเดือด ขนาดไหนแล้ว นี่ก็พอประมาณ เดี๋ยวเราก็จะนำไปเทใส่ร่วมกับกะทิเลยนี่ ตอนนี้กะทิเราก็เดือดผุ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 ดโยมนะ แต่น้ำรู้สึกว่าน้อยเกินไป เราก็จะเทไปหมดหม้อเลยอะ แต่มันร้อนมากนะ โอ้ ใช้มือนี่แทบลวกโยมเอ้ยนะ เนี่ยน้ำร้อนมาก อาตมาก็ไม่มีคนช่วยถือกล้องโยมนะ ไม่มีคนช่วยถือ แต่อันนี้ก็พยายามที่จะนำมาให้ญาติโยมได้ชมได้ดูกันนะ ถือว่าเป็นวิทยาทานนะ ถ้าหากว่าไม่สืบทอดต่อไม่ให้คนได้เห็นก็ไม่รู้จะอันนี้ยังไง อันนี้ก็โกนๆ ไปก่อน เพราะมันร้อนมากเลย <laughs> มือแทบพองโยมนะ ก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันกับน้ำนะ อันนี้คือกะทิของเรานี่เยอะมากเลยนะ กะทิของเรานี่เยอะมาก โอ้โห นะ แบบมีแต่เนื้อกะทิแบบเน้นๆ โยมนะ หัวกะทิเลยนะ หอมตลบอบอวลไปทั่วสามกลภพนะ <laughs> ไม่ว่าจะโลกมนุษย์ โลกอะไรก็ตาม นี่ อันนี้คือเรารวบรัดลัดตอนโยม ถ้าเอาจริงๆ นี่หลายชั่วโมงมากนะ อาตมาทำมาเป็นสิบๆ ชั่วโมงโยมนะ ตั้งแต่การปอกมะพร้าวนี่ก็ปอกยาก เพราะว่ามะพร้าวนี่มันเปลือกแข็ง เปลือกแข็งมากนะ ก็ได้มะพร้าวจากโยมมานี่ ตอนนี้เราก็มารอกันก่อน ขอเจริญพรญาติโยม ในตอนนี้หลวงพี่จะพามาชมการทำน้ำมันมะพร้าว หรือว่าการทำสีผึ้งจากมะพร้าว บริสุทธิ์ผุดผ่องโยม ไม่มีการใส่พราย หรือว่าไม่มีการใส่อาคมอะไรลงไปนะ อันนี้ก็คือสีผึ้งบริสุทธิ์ทั้งนั้นเลยจากมะพร้าวโยมนะ ใส่แต่เสน่ห์เมตตามหานิยม หญิงชอบชายชมทั่วทั้งพารา ใครพบใครเห็นไม่ว่าจะทำอะไรก็ให้เป็นเมตตาโยม ท่องเสน่ห์ลงไป โอมเสน่ห์จันทร์ เสน่ห์มนต์ เสน่ห์เมีย เสน่ห์อาเตียงประดา เสน่ห์มีเอ็นเปรนประเฮา เสน่ห์เจ้านุพร เจยสนาง เสน่ห์มาจม อันเจยเนียงจิต อันเจยเนียงจม ครูเฮยโมจม อันจีครูบาเทย อามสถิสวาหะ เอหิมะมะนะกุณกรุณา เอหิมะมะนะกุณครูเฮย เจริญพร อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะโยมนะ นี่นะ ก็คลุกเคล้ารอให้มันเย็นโยม มันไม่เย็นสักทีนะ รอแล้วรอเล่า รอแล้วรออีก โอ้โห มันไม่เย็นสักทีนะ มันก็ร้อนอยู่งั้นแหละ จะบีบก็บีบไม่ได้ เดี๋ยวเราจะลองดูนะ เกือบเย็นแล้วตอนนี้นะ ก็เปิดพัดลมใส่ไป น้ำกะทินี่ โห มีเป็นหัวกะทิโยมนะ จะเป็นหัวกะทิทั้งนั้นเลยนะ ได้แต่กวนๆ ไปกวนมายังไม่ได้บีบเลยนะ ดูเศษมะพร้าว อันนี้ขูดเองนะโยมนะ ปอกเอง ขูดเอง นักเลงพอ <laughs> ไม่ใช่ง่ายๆ โยมทำเนี่ย ปวดแขนปวดขาปวดไปทั้งตัวโยมนะ ปวดมากเลยเนี่ย ระบมไปทั้งตัวเลยการที่จะทำได้เนี่ย โอ้โห ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเนี่ย ต้องมีเวลาโยม แล้วก็ใจรักนะ อาตมาก็เข้าใจแล้วทำไมคนเขาไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่ เพราะมันเสียเวลาโยมนะ เสียเวลา เสียเวลา ไม่ว่าจะไปหามะพร้าวก็ไปหามาเองโยมนะ หามะพร้าวก็หามาเอง ทุกวันนี้มะพร้าวหายากแล้วก็มีราคาแพง เพราะฉะนั้นใครที่มีต้นมะพร้าวก็เก็บไว้นะโยมนะ นี่แหละ ถึงบางคนบอกว่า โอ้ย นี่ร้อนมาก โอ้ โอ้ย ลวก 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 นี่ตอนนี้เรามาเตรียมกันแล้ว เดี๋ยวเราจะคลุกเคล้าคลุกอีกคลุกอีก ไม่ใช่ข้าวนะโยมนะเราจะลองบีบเพื่อที่จะแยกเอาน้ำนะโอ้กระเดานะโยมโอ้ยโอ้โอ้กระเดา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 ร้อนร้อนร้อนโอ้ร้อนมากมากเลยนะโอ้ยับนะโยมจะเนี่ยนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆค่อยๆค่อยทำทีละนิดโยมใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนไปเดี๋ยวจะเสียการเสียเวลาเดี๋ยวจะเสียทีเนาะเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆโยมดูปอกมะพร้าวจนกล้ามขึ้นเลยโยมเอ้ยนะหน้าตาอาจจะดำปิดปีเหมือนสังกะสีมุงหลังคาครัวโยมนะถึงตัวจะดำแต่ไม่เคยทำให้ใครเจ็บช้ำนะ นี่เตรียมที่ กรองมะพร้าวเอามาโยมนะน้ำก็ไหลลงแล้วตอนนี้ยังไม่กล้าบีบโยมนะเพราะว่ามันร้อนมากนะได้แต่ตักเอาน้ำก่อนนะตักเอาน้ำก่อน อย่าให้เศษมันลงไปนะโยมนะถ้าใครกรองได้ก็ดีนะโยมนะ ธรรมดามันต้องใส่น้ำเย็นไปแต่ว่าไม่กล้าใส่โยมอยากได้แต่หัวกะทิเน้นๆนะ เพราะว่าอยากได้มันเน้นๆนี่บีบโยมนะดูกล้ามดูกล้ามโอ้โหอย่างคนเล่นกล้ามโยมไม่ใช่อะไรนะปอกมะพร้าวหมด20ลูกโยมกล้ามขึ้นเลย <laughs> เทไว้ก่อนร้อนโอ้ย ร้อนเหลือเกินนะ ใครเนาะช่างใจร้ายทำได้ลงคอโอ้นี่โยมทำเองโยมเนี่ยอะไรที่ทำด้วยใจโยมอาตมาก็บอกไว้แล้วว่าสิ่งใดก็ตามที่เราทำอ่ะร้อนไม่เป็นไร ร้อนก็ช่างนี่สู้ใจสู้หรือเปล่าไว้ไม่บอกมาโอ้ไม่กล้ากดอีกโยมไม่ร้อนร้อนคืนนะได้แต่บีบข้างบนโยมนะ นี่โอ้กระเดากระเดากระเดาร้อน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 นะนี่ ตอนนี้เราก็บีบได้มาพอประมาณแล้วโยมเดี๋ยวเราจะเอาไปต้มไว้ แยกส่วนไว้ก่อนนะเปิดพัดลมรอสักพักโยมนะ รอกันไว้ก่อนนี้ตอนนี้เราเทใส่กระทะแล้วต้มไว้พอประมาณกวนโยมต้องกวนตลอดนะถ้าไม่กวนตลอดเนี่ยอันนี้เริ่มกวนตั้งแต่เวลา6 โมงเย็นนะ เริ่มกวนตั้งแต่เวลา6 โมงเย็นกวนไปนะเสกคาถาลงไปด้วยโยมนะอิติปิโสวิเศษเสพุทธนาเมอิเมนาพุทธตังโสโสตังพุทธปิติอิแต่ก่อนที่เราจะเสอะไรก็ตามนะต้องสวดชุมนุมเทวดาก่อนโยมนะเชิญเทวดาก็สรัชชังสเสนังสพันทุงนั่นแหละมาเด้อ come on เทวาเทวา come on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  มาเด้อนะ come on ก็ภาษาอังกฤษนะโยมเนาะเพื่อเจอเทวดาฝรั่งนะเอานี่รถไฟนิดนึงโยมนะ เพราะว่ากลัวมันคล้อยนะคล้อยนี่คือไหม้นะนี่ตอนนี้มันก็เริ่มก่อตัวตอนนี้เราใส่ขี้ผึ้งไปแล้วโยมเนี่ยอันนี้สีขี้ผึ้งแท้นะนี่อันนี้เราก็ใส่ไปก้อนหนึ่งก่อนนะใส่ไปก้อนหนึ่งก่อนเพราะมีเลือกก้อนเดียวโยมนะ สีผึ้งเท่านี้เลยโยมนะนี่เห็นไหมสีผึ้งแท้มันก็เริ่มละลายไปเรื่อยเราก็กวนไปด้วยโยมนะแต่ช่วงนี้ไม่ต้องกวนเท่าไหร่เพราะว่าน้ำกะทิยังเยอะอยู่โยมดูกะทินี่เป็นก้อนๆเลยนะโยมนะ ไม่ใช่น้อยๆที่ไหนนะโอ้นี่ ใครได้ไปนี่ไม่ใช่ธรรมดาโยมอันนี้พามาชมวิธีการทำโอ้โหอันนี้เรากวนด้วยกะทิเลยนะโยมนะกวนด้วยกะทิเอาขี้ผึ้งมาเคี่ยว กวนเนี่ย น้ำมันโอ้ยกะทิเต็มหม้อโยมนะ <laughs> อันนี้ก็เป็นการพากย์ครั้งแรกนะโยมนะ อาตมาไม่ค่อยได้พากย์แบบนี้ ส่วนมากจะลงแบบสดๆ อันนี้ก็ธรรมดาก็ถ่ายเอาไว้นะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 ไม่รู้เท่าไหร่ละโยมดูเอาเองนะ ถ้าดูจบคลิปนี้รับรองทำได้นะ <laughs> เอาไปทำเองได้โยมนะ ใครที่สามารถทำเป็นนะ หรือว่ามีเวลา ถ้าใครมีเวลามีโอกาสก็ลองทำดูโยมนะ แต่อาตมาเชื่อว่าครั้งแรกอาจจะไหม้โยมนะ ถ้าเราไม่ดูดี โอ้ หก โอ้ย ไม่เป็นไร หกนิดนึงโยมนะ ยังเหลืออีกเยอะนะ <laughs> นี่ตอนนี้ก็เริ่มแล้วโยมนะ กะทิเราก็เริ่มก่อตัวนะ น้ำมันนะ กะทินี่ก็คือน้ำมันโยมนะ น้ำมันจากมะพร้าว ซึ่งจะมีความหอมนะ แล้วก็มีความมัน มะพร้าวในสมัยก่อนก็ มันมะพร้าวนี่ก็ใช้ทาแผลทาอะไรก็ตามนะ แก้ปวดเมื่อย แก้อะไร แก้ปากแห้งปากอะไรโยมนะ ก็สมัยก่อนไม่มีเหมือนทุกวันนี้เนาะ เราก็มาทำกันแบบนี้นะ คนเฒ่าคนแก่จะชอบเอาไว้ติดกับตะกร้าหมากพลูโยมนะ สีผึ้งนี่นะ นี่ตอนนี้ก็ละลายแทบหมดแล้ว เหลือแผ่นนิดเดียวนะ นิดเดียวจริงๆโยมดูนะ <laughs> โอ้นะ ไม่ธรรมดาโยมนะ ก็ละลายหมดแล้ว เขาบอกว่าเปลวเทียนละลายแท่งเพื่อเปล่งแสงอันอำไพ ชีวิตของเราที่จะหมดไปไม่มีอะไรเหลืออยู่นะ เขาบอกตอนเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้า เจ้าจะเอาแต่สนุกสุขไฉน เมื่อเจ้ามามือเปล่า เจ้าจะเอาอะไร เจ้าก็ต้องไปมือเปล่า เหมือนที่เจ้ามาละลายเบิดแล้วโยมเอ้ยนะ กวนไปเรื่อยๆเด้อ กวนไปเรื่อย ใช้เวลาหลายชั่วโมงโยมนะ ตอนนี้ก็ผ่านเวลาไปเกือบ 1 ชั่วโมงแล้วนะ ยังไม่ได้อะไรเลยโยมนะ <laughs> 1 ชั่วโมงในเวลาในน้อยมากโยมนะ เพราะว่าอาตมาในกวนถึงอันนี้ก็เริ่มแล้วนะ เอาตอนนี้มันเริ่มสุกแล้วนะ เริ่มเข้าทีแล้วโยมนะ นี่เริ่มเดือดแล้ว ต้องค่อยๆนะโยม ใจเย็นๆนะ กวนแรงไม่ได้นะ ถ้า โอ้ นี่เนี่ย ตอนนี้แห้งแล้ว ตอนนี้เรากวนมาประมาณ 3 ชั่วโมงโยมนะ ตอนนี้ก็ประมาณ 3 ชั่วโมงแล้วเนี่ย อันนี้พออาตมาตัดคลิปให้มันเหลือสั้นลงโยม เพราะว่าถ้าหากว่าเราจะเอาแบบเรียวๆ 5 ชั่วโมงก็คงไม่เสร็จโยมนะ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันสามารถทำให้เวลานั้นมันผ่อนปรนได้นี่ ตอนนี้พอแต่มันเริ่มสุกมันก็จะเริ่มเดือดผุดๆๆๆ ฟองมันจะขึ้นมาหอมโยมนะ หอมตลบอบอวน โอ้โห เราต้องลดไฟนะ นี่เห็นไหม ข้างล่างมันจะเป็นสีแบบนี้โยมนะ โอ้ ปกติจะเป็นสีขาวนะ แต่อาตมาใส่สีผึ้งเก่าไว้ด้วยนะ เอาสีผึ้งเก่านะ ของครูบาอาจารย์ ไม่ว่าจะเป็นของหลวงปู่ต่างๆนะ 108 ครูบาอาจารย์โยมนะ สีผึ้งนี่ <laughs> เอาผสมของครูบาอาจารย์ด้วย ใส่เสน่ห์เมตตามหานิยมโยม เพื่อเพิ่มความขลังให้กับคนที่ได้นำไปใช้ เพราะฉะนั้นใครได้นำสีผึ้งรุ่นนี้ไปใช้นับว่าโชคดี เพราะว่าอาตมายังไม่ได้ให้ใครไปนะ ก็มีญาติโยมเข้ามาจองเข้ามาขอเยอะนะ แต่ไม่มีใครมาเอานะ เข้ามาขอ แต่อาตมาก็ขี้เกียจส่งให้นะ เพราะฉะนั้นใครอยากได้ก็มาเอาเองเด้อโยมนะ นี่ทำไว้ให้แล้วนะ นี่หม้อ กระทะเบอร์เท่าไรไม่รู้นะ โอ้ นี่เดือดผุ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 ดโยม ต้องกวนตลอดนะ ถ้าไม่กวนนี่ไหม้เลยนะ ไหม้แล้วมันจะมีกลิ่นเหม็นนะ <laughs> มันจะไม่หอมนะ อันนี้มันเดือด อู้ ดูนะ กระทะนะ ฟุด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  โอ้ยนะ ใช้เวลา นี่ ถ้าหากว่ามันจะสุกมันก็จะเป็นแบบนี้โยม จะเดือดพุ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 ดนะ ไข่ อันนี้ยังไม่ได้นะเนี่ย อันนี้ก็เห็นแต่แบบนี้โยม ต้องกวนไปอีกเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย เกือบ 2 ชั่วโมงอีกนะ กวนไปอีกเกือบ 2 ชั่วโมง อาตมาไม่ได้ถ่ายเอาไว้นะ เหลืออยู่อีกเครื่องหนึ่งนะถ่ายไว้ แต่ว่ามันไม่สามารถส่งมายังเครื่องนี้ได้ อาตมาต้องขออภัยด้วยนะ ญาติโยมนำไปทำ กวนจนกว่านะมันจะตกตะกอนโยมนะ จนกว่าอันน่ะไข่ เขาเรียกว่าอะไร น้ำมันจากมะพร้าวนะมันแตกตัวหมดนะ จนกว่ามันจะแห้ง แห้งสนิทโยมนะ ให้มันออกให้หมดนะ กวนที่เราสามารถกวนแล้วก็ให้มันออกมาให้หมดได้เยอะที่สุด เอาน้ำมันให้ออกเยอะที่สุดนะ เพราะว่าน้ำมันนี่แหละมันจะส่งกลิ่นหอมนะ หอมแล้วทำให้เราแบบ โอ้ แบบชื่นใจโยมนะ ชื่นใจจริงๆ นะ หลวงพี่บอกให้นะ แล้วเราก็กวน กวนไปเรื่อยๆ โยม อันนี้เขมร เรียกเขมรคลาโยม เรียกซีมคลา ต้องขออภัยนะ อาจจะพูดไทยไม่แข็งแรงไทยโยมนะ นี่เราก็กวน กวน กวนไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เกือบได้แล้วโยมนะ เห็นแต่แบบนี้ก็เกือบ 2 ชั่วโมงโยมนะ ไอ้แบบเนี้ยเราต้องกวนให้มันจนแห้งสนิทโยมนะ พอแล้วจนให้น้ำมันมันผุดออกมานะ อันนี้เขาขูดเอาตามขอบกระทะลงไป เสียดายโยมนะ ของดีนะ ไม่ใช่ทำง่ายๆ นะ แล้วก็ทำเองด้วย อะไรที่ทำเองนะ เรามักจะมีความสำคัญเสมอโยมนะ ไม่เหมือนที่เราซื้อมา แต่เราซื้อนะ ใครก็ซื้อได้โยมนะ แต่จะทำนะ ไม่ใช่ว่าใครจะทำก็ได้นะ เพราะฉะนั้นลองไปทำดูนะโยมนะ นี่บอกสูตรแล้วนะ ไม่ค่อยมีใครบอกกันนะ ร่ำเรียนมาก็ต้องเอาไปใช้โยมนะ ส่วนคาถาใครจะใช้ยังไงก็แล้วแต่คนเนาะ อันนี้บอกแค่สูตร ไม่ได้บอกคาถานะโยมนะ บอกให้วิธีการใช้นะ <laughs> ก่อนที่เราจะทำเสร็จเราก็เชิญเทวดากลับโยม เชิญภูตผีปีศาจปู่ย่าตายายที่สิงสถิตอยู่ ณ ที่นั้น ปกติก็เขานำไปทำตามป่าช้าก็ตามโยม แต่เนี่ยอาตมาตอนหุงไม่เท่าไหร่ แต่เอาไปเสกก็เอาไปเสกตามป่าช้า นี่ โอ้โห เกือบได้ที่แล้วโยมนะ ทำไปเรื่อยๆ นะ ทำไปเรื่อยๆ อันนี้จะทำเป็นครั้ง ครั้งนี้อาตมาอีก 10 ปีนะจะทำนะ เพราะไม่ทำอีกแล้ว โอ้ย โยม เมื่อย หมดแรงแล้วนะ <laughs> นี่ ตอนนี้มันเป็นแบบนี้แล้ว นี่ ตอนนี้เราก็ใส่ใบเตยลงไปนิดนึงโยมนะ ในกระทะนะ ให้มันหอมนี่ พอแต่ แล้วก็เราก็เอาไปเทใส่บาตรเอาไว้โยมนะ หรือว่าเทใส่ภาชนะอะไรก็ตาม แต่อาตมามีแต่บาตรนะ เทใส่ไว้ พอแต่มันแห้ง เอามาเขียนยันต์ลงอักขระ หยดยนต์มนต์คาถา ให้เสริมเสน่ห์เมตตามหานิยม ใครเห็นใครได้ไปใช้หลงใหล หัวปักหัวปำโยมเอ้ย หญิงใช้ก็ได้ ชายใช้ก็ดี ขอเจริญพร จบลงแล้ว ก็ขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปวิดีโอนี้ มีแต่ความสุขความเจริญ และหวังว่าญาติโยมจะได้นำไปลองใช้ให้มีความสุขความเจริญ มีเงินไหลนอง มีทองไหลมา ทุกทิพาราตรีกาล ก่อนอื่นนี้อย่าลืมกดติดตามและกดซับตะไคร้ กดถูกใจ กดกระดิ่งให้ด้วยนะโยมนะ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระธรรมะดีๆ จากหลวงพี่ ให้ญาติโยมทุกคนจงมีโชคมีชัยทุกท่านเทอญ